ครูก้าตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับ เดี๋ยวไปดูว่าในเล้ามีอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างนะทุกคนอาจจะสั่งมากินสักประมาณ 2-3 อย่างแบบพอกรุบกริบนะครับ
ฮัลโหลครับวันนี้จะอยู่สเต็กนะ วันนี้อะครับ สเต็กอะครับ
อ๋อ
มันเค็มๆนะครับ
<laughs> ยังไม่ทันกินเลยอ่ะกินก่อน Qsuite เนี่ยสามารถปิดประตูแบบนี้ได้นะ สามารถทำเป็นห้อง private ส่วนตัวนะครับ แล้วก็จอทีวีใหญ่มากๆนะทุกคนไหนลองนอนให้ดูหน่อยครับ อ่ะครูก้าโชว์เปิดประตูให้ดูหน่อย
เปิดจู
สวัสดีครับทุกคนบุ๊กจักรรัตน์จาก Me and Around นะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นการรีวิว Business Class Qatar Airways นะครับทุกคนเราเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษ เพราะว่าจะเป็นการรีวิวโดยน้องคูกาคูกา say hello to the camera
ฮัลโหล
คูกาอยากนั่งแบบไหนวันนี้
นั่งแบบมีเตียง
อ๋ออยากนั่งแบบมีเตียง แล้วก็อยากมีจอทีวีใหญ่ๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อคูก้าอยากกินอะไรบนเครื่องครับ
ไอติม
ไอติม What about hot chocolate?
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์นะ เราจะเดินทางจากฝรั่งเศสนะครับ สนามบิน CDG ไปที่ Doha นะครับ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าในเล้าจะมีอะไรบ้าง แล้วก็บนเครื่องไฟนี้จะมีอาหารอะไรเสิร์ฟบ้าง อาจจะมีแทรกรูปมาบ้าง อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของน้องคูก้านะ คูก้าอันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
วันที่ Tuesday แล้วครับ
อ๋อ ครั้งที่เท่าไหร่นะ
Tuesday เลย
Tuesday แล้วครับ คืออะไรหมายถึงว่าอันนี้ครั้งที่เท่าไหร่1หรือ2ครับที่คูก้านั่ง
สองนะครับ
ครั้งที่2ครับ โอเค
เมื่อวานนะครับ วันที่1
<laughs> ไม่ใช่เมื่อวานก็อาทิตย์สัปดาห์ที่แล้ว ผ่านมา7วันแล้วครับ
โอเค
<laughs> เสร็จแล้วตอนนี้ก็ได้ตั๋วมาเรียบร้อยนะครับ ของ Business Class ที่ CDG เขาจะมีช่อง Fast Track ด้วยนะทุกคนก็คือจะเร็วกว่าเดิมไม่ต้องไปต่อแถวนานเพื่อจะเช็คอินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องคูก้าเข้าไปข้างในกันเขาบอกว่ามีเล้าของกาตาร์ด้วยนะครับทุกคนพอผ่านจุดตรวจปุ๊บก็คือเล้าอยู่ข้างจุดตรวจเลยนะทรานอันนี้เราก็คือผ่านมาข้างในตม.อย่างรวดเร็วนะครับทุกคนพอเราผ่านตม.มาคืออยู่ข้างหลังตรงนู้นในลิฟต์เห็นไหมแล้วก็อันนี้คือขึ้นลิฟต์มาปุ๊บแล้วก็จะเป็นซาลอนเลาส์ของ Qatar Airways นะครับซึ่งคาดหวังว่ามันจะต้องแบบยิ่งใหญ่มากๆเพราะว่ามันเป็นแบบหนึ่งในไม่กี่ฮับของประเทศที่มี First Class บินระหว่าง Doha กับแต่ละประเทศที่มันมี First Class นะครับครูค้าตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับ เดี๋ยวไปดูว่าในเล้ามีอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> พอเข้ามาแล้วคือเราข้างในแบบหรูมากนะทุกคนมันหรูพอๆกับที่กรุงเทพเลยก็คือแบบระดับเดียวกันนะแล้วก็มีอาหารเสิร์ฟทั้งแบบร้อนแบบเย็นแบบตักเองได้แล้วก็ถ้าใครจะสั่งเป็นเมนูโอเคก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างนะทุกคนอาจจะสั่งมากินสักประมาณ2-3อย่างแบบพอกรุบกริบนะครับ โอ้คุณก้า what did you get? Fruit. อ๋อแล้วอันนี้คืออะไรครับ You don't eat this? Oh, so what do you like to eat?
Kiwi and melon.
Kiwi and melon. ทำไมใช้มืออ่ะ
Because it's a fruit.
It's a fruit? Yeah, but you can also use fork like this. See?
กูกล้าไม่พูดให้หยุดลูก
คือเมนูไม่ได้เหมือนที่ไทยแต่ว่าอาหารอร่อยเกือบทุกอันเหมือนกันทุกคนสั่งได้เลยทั้งแบบแซลมอน
แล้วก็จะรีวิวอ่ะ
อ๋อก็จะรีวิวเดี๋ยวให้กูถ่าย
แล้วคุณก็อยากรีวิวอะไรครับ
ให้ก็
รีวิวสเต็กไหมคุณก็อยากรีวิวอะไรสเต็กโอเค
พูดก่อนว่ารีวิวว่าไง
ไหนคุณก็บอกว่าอะไรวันนี้จะมารีวิวสเต็กครับ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน อืม
อะไรคุณก็พูดเร็ว
พูดก่อนเร็วๆเนี่ยเวลาให้ทำแล้วทำไม่ได้ไม่เอาแล้วนะ
เร็วอ่ะ ตกลงจะรีวิวไหม
รีวิว
ให้
อ่ะเร็วพูดเร็ว
อืม
พูดว่า
ฮัลโหลครับวันนี้จะรีวิวสเต็กอะวันนี้อะครับ สเต็กอะครับ
แล้วสเต็ก
มันเค็มๆนะครับ
<laughs> ยังไม่ทันกินเลยอ่ะกินก่อน อ่ะเคี้ยวดีๆเคี้ยวดีๆ
ให้พูดเป็นเรื่องเป็นราวเวลากินเขาไม่เท้าคางไม่เท้าแขนลูก
ขาวมันเหนียวนะครับ
ให้ครูก้าจิ้มเองอ่ะ
เป็นยังไงสเต็กเป็นยังไงครับ
มันเหนียวนะครับ
อร่อยไหมครับ
บลูเบอร์รี่นี่ก็คือบลูเบอร์รี่นะครับ
อืม
อ่ะแล้วเอาสเต็กอีกไหมครับ
เอาใหม่ให้ครูก้าพูด
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อไม่เป็นไรแสดงว่าไม่ชอบใช่ไหมครับ
เอง
ชอบครับ
<laughs> แต่ยกให้เคยกูหมดเลยเหรอ
แต่อยากกิน
อ๋ออยากกินบลูเบอร์รี่กับไอศครีมใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ไม่เดี๋ยว
ใช่
God, they have salmon and avocado sushi. Do you want avocado?
Avocado and sushi.
It's avocado sushi, right? With salmon?
Salmon yep.
Salmon, yep. Hot chocolate. Kuka, do you want hot chocolate?
No.
No? Okay, and what about ice cream? Do you want vanilla, chocolate, or pistachio? Do you...
Chocolate, chocolate.
Chocolate. เราเอารสถั่วไหมที่กินเมื่อวานที่อร่อยอร่อย
Yes, yeah.
Okay, so chocolate and pistachio, right?
Yes.
Okay. ดูอันนี้คือเขาไม่ให้แยกทุกคนมันมาเป็นถาดแบบนี้เลยคุณก็อยากกินอะไรนะ
บลูเบอร์รี่
เฉพาะบลูเบอร์รี่เหรอ
ใช่
อ๋อ แล้วที่เหลือต้องทำยังไงอ่ะ
เมลอนเมลอน
อ๋อ แล้วก็เมลอน แล้วที่เหลือคือเฮ้ยคูเกอร์
แล้วก็กีวี
อ๋อ แล้วก็กีวี แล้วที่เหลือคูก้าให้ทำยังไง ให้ใครกิน
ให้อาม่า
อ๋อ ให้อาม่ากิน
สามตัวนี้สามตัวนี้ไม่กิน
แบบนี้ไม่กินแล้วทำไงอะที่เหลือที่ไม่กิน
ก็ให้อาม่า
โอเคอามา try the champagne rosé champagne อืมอ๋อ no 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 <laughs> เดี๋ยวมึนเลยใช่ไหมไหนอาม่าชิมซิโอเคไหมอาม่าโอเคโอ้ยอาหารมาแล้วทุกคน อันนี้cordon bleu ไก่พันตัวขนมปัง หรือว่ามันพันอะไรสักอย่างอ่ะ มีชีสตรงกลาง น่ากินมาก ส่วนอันนี้สเต็ก ribeye นะครับ มากับเฟรนช์ฟรายเนี่ยน่ากินมากเลย โอ้ยบลูเบอรี่ thank you <laughs> ก็ merci ยัง merci <laughs> โอ้คูก้าได้คนเดียวทั้งถ้วยเลยใช่ไหม เขาทำพิเศษให้คูก้าเลย คือปกติเขาจะมาเป็นถาดแบบนี้ทุกคน แล้วคือคูก้าเขาอยากกินบลูเบอรี่เขาเลยให้แบบคนเดียวมาเลยทั้งอัน Is it delicious?
Yes.
Can I have this?
Yeah. No, no, no.
อ๋อโอเค
One, one.
อ๋อ just one โอเค เฮ้ย ดูสิแล้วคือซูชิก็มีทุกคนแซลมอนแบบน่ากินมากไหนคูก้า do you want to get the sushi, right?
Salmon.
Okay.
Only salmon.
Only salmon. No, you have to eat the rice too a little bit.
Why?
Because it's a sushi. Then if you don't eat the rice, then it's not sushi, right? อืม
Right. I finish all the rice.
แล้วใครกินข้าวอ่ะที่เหลือ Then who eat this?
Circus eat it.
อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ในห้องน้ำนะครับ คือแต่ละห้องแบบใหญ่โตโอ่อ่ามากนะทุกคนก็มีโถส้วม แล้วก็แน่นอนว่า amenity ก็คือยังคงเป็น Diptyque เหมือนเดิมนะครับ ทั้งครีมล้างมือจะถึงสบู่ล้างมือแล้วก็ครีมทามือนะครับ Thank you โอเคนะครับทุกคนแล้วก็boarding เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู Business Class บินจากปารีสนะไปที่โดฮากันนะครับทุกคนเห็นเมื่อกี้เขาพูดได้ Qsuite ไม่รู้ Qsuite จริงหรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกเราโดนแกงมาแล้วนะครับ เรารีบไปรีวิวกันดีกว่าคุณก้าไปแล้วฮัลโหลคุณผู้ชมทุกคนโชคดีมากเราได้นั่ง Qsuite นะครับ เย้ก็คือปกติคือแบบได้นั่ง Qsuite ยากมากนะ แล้วคือคูก้าแบบเพิ่งมานั่งครั้งที่ 2 แล้วได้นั่ง Qsuite เลยคือโชคดีมากๆ นี่คูก้ากำลังวุ่นวายอยู่กับอาม่านะครับเอาเย่อันนี้จะเป็นเครื่องดื่ม welcome drink ของเรานะครับเป็น thank you Thank you. โอเคเรากลับมารีวิวกันต่อทุกคน อันนี้เป็นโซเจนนี่นะครับ จะเป็นเครื่องดื่มnon alcohol luxury beverage นะครับ ก็จะมีความแบบซ่าๆ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะทุกคน แต่คือแบบมันจะออกกลิ่นมะขามมะขามหน่อย
รีวิวการระบายสีได้ไหมครับ
แล้วคือยุ่งจังเลยน้องคนเนี้ย อันไหนอยากรีวิวอะไร อ๋อไหนโชว์ผลงานหน่อยครับ ครูก้าระบายอะไรเอ่ย
ระบาย นี้ครับดูกระต่ายหรือว่าอะไรไม่รู้
อ๋อ อันนี้คือครูก้าได้ฟรีเหรอครับ เขาให้ครูก้าใช่ไหม
ใช่ครับ
เสื้อกูขอได้ไหมอ่ะ
แต่ว่ามันของคุก้า
อ๋อ แต่ว่าเป็นของครูก้า แล้วไหนครูก้าจะรีวิวอะไรครับ
รีวิว
ไหนครูก้าพูดหน่อยนะจะรีวิวอะไรอ่ะ
หูสีส้มแบบนี้ครับ
อ๋อ โอเค
แล้วก็แบบ
ว้าวครูก้า นี่เอาลงได้ด้วยครูก้า ปิดประตูได้ด้วยนะ นั้นครูก้าจับด้านนั้น ด้านขวา นั้นอยู่ข้างประตู ใช่ เลื่อนเลย ได้ไหม ก็เมื่อกี้อาจจะมีให้ครูก้ารีวิวคร่าวๆไปแล้วนะครับทุกคน ก็คือ Qsuite เนี่ยสามารถปิดประตูแบบนี้ได้นะ สามารถทำเป็นห้อง private ส่วนตัวนะครับ แล้วก็จอทีวีใหญ่มากๆนะทุกคน เราก็ถึงแบบสามารถปรับนอนเป็น 180 องศาได้ด้วยนะครับ นอนราบได้เลย แล้วก็ถ้าใครเดินทางมากับครอบครัวแฟนอะไรอย่างเงี้ยตรงกลางเอาลงได้นะครับทำเป็นห้องส่วนตัวแบบนี้ใช่ไหมครูก้า ส่วนตัวไหมครับ ส่วนตัว เราก็ทำหน้าที่เลี้ยงหลานไปหนึ่งกลุ่มนะครับทุกคนเดี๋ยว มารีวิว Amenity Bag กันต่อนะครับ ก็ Amenity Bag ก็คือเป็นของ Diptyque นะครับทุกท่านนี่น่ารักไหม Diptyque ก็ข้างในก็จะมีเป็นพวกครีม มี ลิปบาล์มนะครับ แล้วก็มีน้ำหอมนะก็คือเหมือนกับแบบ flight อื่นๆเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันนี่ แล้วก็มีถุงเท้านะครับ น้ำหอมก็เป็นของ Diptyque อีกเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้ก็จะมาเป็น amenity เป็นซองอย่างนี้เลย มีแบบครีมทาหน้า มีครีมทามือนะครับ สวยมาก เซตใหม่นี่คือเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเคยบินเราได้เป็นรูปเก่าก็อันนี้มาบินใหม่ก็ได้เป็นเซตใหม่นะครับ
เนี่ยครับ
อ๋อ นี่เสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่เสร็จนะครับ
อ๋อ นี่เสร็จแล้วคนไหนโชว์ผลงานน้องหน่อย
แต่ว่าหน้า ก็ยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็มี ที่นอน
มีที่นอนอันไหนลองนอนให้ดูหน่อยครับ อ๋อ แล้วเตียงปรับนอนได้ไหม ไหนลองปรับนอนดูเร็วคุณก็กดปุ่มตรงนี้ อันไหนเป็นรูปนอน อันไหนเป็นรูปนอน อันนี้ใช่ไหม Hello คุณก็ say thank you merci ก่อนคุณก็ say merci ยัง <laughs> ไหนคุณก็รีวิวอะไรหน่อย
อันนี้มีที่กดด้วยนะหลายอันเลยนะคะ
อ๋อสามารถปรับนอนปรับนั่งได้ใช่ไหม
แล้วก็ตรงนี้ เป็นของเล่นให้ ให้เขาให้นะครับ
อ๋อ ให้ใครบ้างครับ
ให้ทุกคนเลย
ให้ทุกคนเลยที่เป็นเด็กๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ของครูก้าเคยได้มากี่อันละ
ได้มาสองอัน
ได้มา2อันครูก้าชอบไหมครับ
ชอบมาก
ดีมากเลยครูก้า say thank you ยัง
You're welcome. Thank you พูดว่าอะไร
Merci.
แม่ชี
<laughs> นี่ครูก้าปิดประตูได้แล้ว <laughs> อันไหนครูก้าโชว์ปิดประตูหน่อย โอ้ อ่ะครูก้าโชว์เปิดประตูให้ดูหน่อย เนื่องจากครูก้าไม่ทำงานนะครับ เราเลยมาถ่ายรีวิวโดยอาม่าแทนนะทุกคน ไหนอาม่ารีวิวหมอนข้างใหม่อีกรอบ
กำลังแกะหมอนค่ะเอ้ยไม่ใช่ผ้าห่ม
โอ้ไหนอาม่ารีวิวหมอนข้างที่อาม่าสะสมหน่อย
อ๋อหมอนข้างค่ะ
<laughs> ปลอกหมอนอันนี้รอบนี้เป็นแบบแต่ละประเทศนะทุกคนน่ารักมากๆก็คือถ้าเกิดว่ามากัน 2 คนนะครับ เอาลงอย่างนี้ได้นะทุกคน 1 2 แบบนี้นั่งด้วยกันนะครับอย่างที่บอกไปแต่ถ้าเกิดว่าใครมากันเป็นครอบครัวนะก็จะเอาลงฝั่งตรงข้ามได้ด้วย 3 4 เปิดลงแล้วแบบหันเป็นโต๊ะเข้าหากัน 4 คนอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครมานั่งแบบเป็นโซนติดหน้าต่างก็จะมีความ p r i v a t มากนะทุกคนปิดประตูได้แบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็เขาจะวาง amenity bag อยู่อย่างนี้
สำหรับในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของ Business Class ก็คือดูกว้างขวางแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านตามากๆนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าทั้ง hand cream แล้วก็เจลล้างมือเนี่ยก็คือเป็นของ Diptyque นะครับทุกคนตามสไตล์คอนเซปต์ของกาตาร์นะครับ
โอเคก็คือจบจากความวุ่นวายกันไปนะครับ ทุกท่านตอนนี้เราก็กลับมาที่นั่งนะครับ เราได้นั่ง 6B แทนนะทุกคน เดี๋ยวขอเลิกยุ่งกับทุกคนแล้วก็ปิดประตูอยู่คนเดียวนะครับ ฮจะได้บินแล้ว Qsuite รอบที่ 3 ในชีวิตของเรานะครับ แล้วก็เป็นรอบที่ 1 ของน้องคูก้านะครับ โชคดีมากเลยเด็กอะไรก็ไม่รู้ปกติคือแบบคนอื่นเขายังไม่ได้นั่ง Qsuite เลยทุกคน เพราะว่ามันเป็นดวงนะครับบางคนจอง Qsuite ก็ไม่ได้นั่ง Qsuite อันนี้คือแบบดวงสุดๆ ทุกคนสุดยอด
แล้วก็ข้างที่นั่งนะครับจะเป็นเบาะที่สามารถเปิดขึ้นมาได้นะ ข้างในคือเป็นที่เก็บของใหญ่มากๆนะครับเขาจะให้น้ำมาขวดหนึ่งเป็นน้ำของ alkaline นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูหนังอย่างเงี้ยตัวหูฟังที่ใช้ดู entertainment ต่างๆ ก็เสียบอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ
พอเครื่องออกนะครับเขาก็จะมาเสิร์ฟ Arabic coffee อันนี้เป็นแบบ signature ของกาตาร์เลยนะทุกคน กลิ่นมันจะมีความแบบหอมๆ เหมือนเครื่องเทศเครื่องเทศอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ถ้าใครอยากได้เป็นเดทนี่ก็เอามากินได้นะครับ มาคุก้ารีวิวหน่อย ดึงแรงๆ เอออ่ะเปิดในหูฟังครับ เออคุก้าโชว์หน่อย
โชว์ฟังครับ
โอ้หูฟัง ไหนเสียบตรงไหนครับคุก้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเค อันไหนเสียบหูฟัง โชะอ่ะใส่หูฟังครับ
อันนี้ทำไมเป็น
อ่ะใส่หูฟัง โอ
อันนี้โฆษณาเหรอ
้ โฆษณาครับ
รายการทีวีแล้วก็หนังบนสายการบินกาตาร์นะครับคืออัปเดตมากๆนะทุกคนทั้งหนังใหม่หนังเก่าอะไรก็คือมีสต็อกให้เลือกดูเยอะมากนะครับตลอดการบินคือไม่ต้องกลัวว่าจะเบื่อแน่นอนนะ แล้วก็พอเครื่องออกปุ๊บก็คือเป็นเวลากินข้าวนะครับแล้วก็จัดการเตรียมโต๊ะต่างๆเขาก็จะเริ่มนำอาหารมาเสิร์ฟนะครับ
ก็ของใครบินกาตาร์นะครับ ถ้าเกิดว่าสมัครสมาชิก Qatar Airways เอาไว้เนี่ยสามารถ เล่นอินเทอร์เน็ตบนเครื่องได้ด้วยนะ 1 ชั่วโมงนะทุกคนเล่นฟรีนะครับ ก็เข้าได้หมดเลยโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram Line อะไรพวกเนี้ยส่งรูปรับข้อความได้หมดนะครับ แต่ถ้าบิน First Class คือใช้ได้ตลอด flight นะครับทุกคนถ้าไม่ตกหลุมอากาศนะ Main course นะครับสเต็ก แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยขนมหวานนะครับ นี่เค้กช็อกโกแลตน่ากินมากหุย เป็นแบบละลายตรงกลางด้วยทุกคน
หลังจากมื้ออาหารจบก็คือเป็นเวลานอนนะครับทุกคน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากให้ปูเตียงให้สามารถแจ้งกับ Flight Attendant ได้เลยนะครับ และเพียงอึดใจเดียวก็คือมาถึงสนามบินโดฮาประเทศกาตาร์เรียบร้อยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าน้องคูก้าก็คือหมดสภาพนะครับทุกคนนอนแล้วก็คือไม่ตื่นเพราะว่าหลับสบายมากๆนะครับ
ตาดาแล้วตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินโดฮาเรียบร้อยนะครับ ประเทศกาตาร์นะทุกคนกับสัญลักษณ์มีสีเหลืองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครบินมาแล้วถึงอาคารเลยก็คือมันก็เชื่อมเลยแต่ถ้าใครแบบต้องนั่งรถแบบเราของ Business Class เขาก็จะแยกกับ Economy Class จะได้มาถึงเร็วขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นการจบการรีวิวประมาณเท่านี้นะทุกคนเพราะว่าน้องคูก้าคือหลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เป็นการรีวิวสั้นๆละกันของการพาเจ้าหนู 4 ขวบมานั่ง Business Class Qsuite เป็นครั้งแรกนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย